If you smell what The Rock is cooking.
แพ้ดิเร็วๆดิ
กดแคสแล้วนะโอ้ยอย่างแรกเลยแตกไฟล์อยู่เนี่ย เก็บกระดาษได้แผ่นเดียว ต้องเรียกพี่มาเนี่ย
เกี่ยวอะไรวะเนี่ย
เกี่ยวดีมันกลัว
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพี่เลย
เกี่ยว โอ้ย
อร่อยปะวะ
อะอะไรอร่อย อะไรพี่
<laughs>
โอ้ยังไม่จบกับไอ้เคาน์เตอร์ซอสเหรอฮะ
ไม่ไม่ไม่หมายถึง เมื่อกี้มึงพูดอะไรนะ ลืมว่ะ
ผมว่าคือผมบอกว่าผมผมกลัวผมเลยเรียกพี่มา cast ด้วยแล้วพี่บอกอร่อยเปล่าผมก็งง stun เลยเนี่ย
ไม่เมื่อกี้มึงบอกเกี่ยวเปล่า
อ่าใช่ผมบอกเกี่ยวเปล่าแล้วพี่บอกอร่อย
เออมึงไม่คิดจะแก้ให้หน่อยเหรอ
อะไรผมผมไม่รู้
เกี๊ยวไงสัตว์
อ๋อ
โอ้
ไม่ใช่ที่พี่ต้องบอกว่าไอ้นี่เลยอะเกี่ยวเปล่าถ้าพี่บอกอร่อยเปล่าเอ้ยไม่ดิพี่ต้องบอกว่าที่มันแบบนุ่มๆอร่อยอร่อยอร่อยแล้วมีไส้หมูอยู่อยู่ข้างในเปล่าพี่ต้องบอกอย่างนี้
พอเหอะกูว่ามึงแคสเกมไปเถอะ
Okay.
กูเริ่มงงกับมึงละ
<laughs> มีพี่ตาอยู่อะไรก็เป็นไปได้
อืม
แล้วก็ขอสวัสดีทุกท่าน
ทำ
นะ what
อ่าอ่าพูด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 
<laughs> เอาพี่พูดกันเลยผมให้เกียรติพี่กันนะ
ผมบอกว่าทำได้แต่กระสุนไม่จำกัด
อ๋อ แล้วก็ต้องขอสวัสดีทุกท่านด้วยครับก็อยู่กับรายการ มิสเตอร์ Mercer ด้วยก็อยู่กับผมนายเมอร์เซอร์กับพี่ต้าครับ ให้เสียงเขาหน่อยเลยครับพี่
เอ๊ะ <laughs>
โอ้โคตรเป็นมิตรเลย แล้ววันนี้เราจะมาต่อความเดิมนะครับที่เราโดนจับเอ้ยโดน Slender Man จับแดกไปนะมา มาอาจจะมามาเล่นต่อใน อี พี ที่สองนี่กันเลย
มันต่อได้ด้วยเหรอวะ
ต่อได้มัน save ไม่อยู่ save ไปอยู่
ไม่หมายถึงเก็บจากอันเดิมอะนะ
ใช่ใช่ใช่ตอนเราต้องมาเก็บกระดาษใหม่ต้องเชี่ย
แค่เริ่มเกมมึงก็เจอ
ไม่ Slendy โอพี่มันอยู่ข้างหลังผมเอ้ยข้างๆนี่ว่ะ
ไปงัดเด็ก
เชี่ย ติดบูทเลยออกต้องออกรองเท้ากดเลยนะ
อืมพี่ว่าออกรองเท้าเกียร์ดีกว่าวะ
พี่ต้า ฮะ
เร็วกว่าเยอะ
พี่ต้าต้องกดคอนเนี่ย Slender อยู่ข้างหลังเนี่ยชิปหายกูมันไปเก็บกระดาษสามแผ่นเลย
อืม วินวอล์กดิ
wind walk ไม่ได้มันปักหวานฟ้า
อ๋อทั้ง map เลยดินี้
ทั้ง map เลยมัน hack map
ถ้าจะรวย
โอ้ยหลายเรื่องแล้ว นี่นี่จะ Slender หรือว่าจะมาฮอนเนี่ย
<laughs>
เฮ้ยบ้าน Slender Slendy เอ้ยดีมาอุ้ยเหี้ยเต็มหน้ากูเลยสัตว์ โอ้โห วิ่งหนีเลย ผมอยากจะให้พี่ต้าเข้ามาในหน้าจอผมมากเลยแต่ตอนเนี้ยกลัวชิบหายนะ ถ้ากูโดนจับแดกอีกนี่กูตัด part เลยนะ
แย่
เฮ้ยเจอแล้วเว้ยแผ่นที่สี่ ใช่ป่ะใช่ป่ะ แผ่นที่สามครับ เอาหาทางออกไม่เจอแล้วเอาเมาเมาเมา อ้าวเฮ้ยเมาแล้วเมาแล้ว โอ้โหพี่พี่
หืม
โอ้โอ้ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว โอ้โอ้ จะบอกแม่ครับการบ้านแล้วอ่ะไม่ใช่ โอ้วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย ปิดไฟฉายเลย แหมไม่ได้แดกกูหรอครับ Slender เปิดไฟฉายต่อดิ ปิดไฟฉายผมไม่มั่นใจนะว่าถ้าเราปิดไฟฉายมันจะได้มันจะเห็นเราหรือเปล่า
เห็น
เห็นเหรอ
เห็น
พี่รู้ได้ไง
กูมั่ว
เสียงพี่เบาอย่างเลย
เอาไม้ไว้ใต้คางกลัวมีลมเข้า
อ๋อ เฮ้ยไปที่สี่ครับ วิ่งเร็วเอวิ่งเอ อือหือไปเลยไปเลย อือหือ ติดบูทเลยติดบูท เฮ้ยที่เดิมนี่ว่ะ เอ้ย อู้
จะปิดเทอมแล้วเว้ย
อ๋อไม่ใช่ ฮะ
พรุ่งนี้สอบวันสุดท้าย
อ๋อพี่พี่ โอ้พี่ใกล้ปิดแล้วผมยังไม่ปิดเลย
แย่แล้วเมื่อไหร่การ์ดจอกูจะได้ฮะ
ช่างแม่ง
โอ้โห
โอ้พี่คิดดูดิตัวสามพันกว่า
สามหรือหก
โอ้ ฮะ
สามหรือหก
สามพัน
มึงบอกหกเดี๋ยวกูกระทืบหน้าให้หรอก
ไม่แต่คือตังค์ไม่มี
โถแล้วซื้ออะไร
ฮะ ซื้อ จี ที เอ็กซ์ ไอเนี่ยไอ สามสาม
ห้าหกศูนย์เหรอ
อุ้ยแผ่นที่ห้าวิ่งเลยบิงเลย แผ่นที่ห้าได้แล้ว บิงเลยบิงเลย ความฝัน ความฝันยังกินก๋วยเตี๋ยวได้หรือไม่ อุ้ยไม่ไม่ช่วยอะไรเลยเวลาปิดไฟฉาย อือหือพี่ตาเอาไว้ใกล้ปากเถอะผมจะได้แบบมีเพื่อน
อุ้ย เร่งความเร็วนะเร่งความเร็วใน ซี อี วิ่งตกเหวแทบตาย
โอ้ย บิงหนีดีครับ มีนะครับแต่ใครเห็น Slender Man นะครับ แม่งอยู่ข้างขวาเลยแม่งไม่ยอมมาแดกเอาโง่ไป เฮ้ยตรงนี้อะไรอ่ะไม่เคยเห็นพี่เอกไปเราไปทางที่พี่เอกเขาไม่เคยไป <laughs> ราคาสามร้อยทูแล้วนะครับถูกมากครับจากร้านเกมดีๆอย่าง God Game Store ครับอ่าเออจีจี
ครับผมซื้อได้ที่ผมเลยนะครับถ้าสนใจก็ติดต่อผ่านโปรเซอร์ได้นะครับ เงียบเลยครับ
เงียบ อุ้ยข้างหน้ากูเลย อุ้ยพี่ตาทำไมไว้ใกล้ปากคือผมจะได้แบบไอ้
ฮ่า ใกล้ยัง
โอเค
เยี่ยม
เยี่ยมไปเลยครับ ไม่มีนะ Slender เกมนี้ครับวิธีการเล่นง่ายมากครับ หาเก็บกระดาษ
เอาไปเช็ดตูด
โอ้เช็ดตื่นอุ้ย จะโดนแดกไหมเนี่ย ถ้ายังเก็บไม่ได้นี่กูตั้งชื่อ part นี้ได้เลยนะเนี่ย โอ้โหย อือโอ้โหข้างล่าง ไม่นะ ไม่ ถ้ามันเอา flashlight ตบได้นี่ก็ตบไปให้ตายเลยนะ
เฮ้ยไม่ใช่วอซีนะเว้ย
นั่นแหละอย่างที่ part แรกที่พี่บอกอะ ไม่มีคนทักมันในแชทเลยจะไม่ไม่เอา flashlight ตบไข่มันแหละเผื่อมันจะจุก ไอ้ห่าไม่ใช่วอซี
อืม ก็ถ้าตบก่อนที่มันจะเข้ามาหาได้แล้วก็นะ
โอ้โหตบไปตายเลย เอาให้จุกไปถึงกระดูก
มันวิ่งเข้ามาหามึงตายแล้ว
ตายเลย คือตอนเนี้ย จำบรรยากาศที่เล่นอะไรวะ Splinter Cell ได้เลย
โดย stealth
ต้อง stealth อะ
stealth เก็บกระดาษ
โอ้ยหลุด
แย่
เอาเฮ้ยหลุดจากหน้าจอแต่ โอเคครับไม่ขอโทษด้วยครับโปรแกรมมันหลุดครับ โอ้ยชิบหายเฮ้ย ตรงนั้น ไม่แน่ใจนะครับใช้กระดาษแผ่นที่หกเปล่า
ไม่ใช่
ต้องภาวนาว่าใช่
มันคือ Slender Man
อุ้ยใบที่หก บิงเลย โอ้ไม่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 พี่ต้าสวดมนต์ผมหน่อย
พี่ท่องไม่เป็น
อายุวันนางสุขังพลัง
ได้คาถาเดียว พี่
โอ้ยโอ้ย
นะโมเอง
โอ้ยกล้องสั่นแผ่นที่หกเอง เซเลนดี้ อย่าเลยมันมันไม่ดี โอ้โห ท่านผู้ชมครับ เห็นไหมครับเมื่อกี้ปิกาจูครับ
กระจูก็มา
เดี๋ยวมันก็ด่าปิกาจูปิกาจูบ้านปิกาจูบ้านมันยีวาร์ปได้อย่างนี้ โอ้ย เอ้ย ไอ้เหี้ย ถ้ามึงมาอีกอ่ะกูจะไม่แคสเลยนะ เออ กูจะซูมหาพี่กูเหรอครับเนี่ย กดตัว E เพื่อซูมครับลืมบอกแต่ต้องกดหยุดวิ่งก่อนนะตัววิ่งคือกดตัวชิปอ่าโอเคแค่นั้นละจบ ตัวหลีไฟฉายอย่างงี้ก็คือไอ้นี่แหละคลิกคลิกขวา โอ้โหพี่ต้าแบบ ใจแป้วมากเลยครับ โอ้ยบอกแล้วนะมึงจับกูอีกกูจะไม่แคสมึงนะ มันบอกกูไม่ง้อ
กูหาคนอื่นมาเล่นแทนก็ได้
ใช่
เยี่ยมไปเลยสามร้อยซื้อฟรี
สามร้อยซื้อฟรี ผมเห็นเนี่ยผมแคสคนที่สองในประเทศไทยนะเว้ยความจริงนี่ไม่ใช่
เหรอ
ไม่ใช่ป่าวะไม่รู้ดิผมเห็นแต่ฝรั่งมันแคสอะ
ไม่ใช่
อุ้ยอุ้ยไม่สะดุ้งจริงเลยอุ้ยชิบหาย เฮ้ยไปที่เจ็ด ไปที่เจ็ด ไปที่เจ็ดยับไปแล้ว อย่าผวนครับอย่าผวนเจ็ดยับ ไปเลยไอ้สอง อุ้ยวิ่งหนีครับจะไม่ยอมโดนจับครับเราได้ไปที่เจ็ดแล้วครับเราต้องทำให้จบไปได้ครับ part นี้ ไม่ครับต้องทำให้จบครับ ความฝันยังไปเก็บกระดาษยังมีอีกหรือไม่ โอ้โห เจ็ดแผ่นแล้วครับพี่ต้า ตบมือให้หน่อยตบมือให้หน่อย
แปะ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 
นั่น เฮ้ยบ้านนะผมยังไม่ได้เข้าไปเลยตัว เข้าไปครับ เฮ้ยแล้วกูเข้ามาแล้ววะ เวลาเข้ามาสำรวจก่อนคงจะไม่เสียหาย เฮ้ยเข้ามาแล้วไอ้เหี้ยเข้ามาฟรีชิบหายละโอ้ยโอ้โหเสียงเต็มแล้ว เฮียช่วยผมด้วยเฮีย
ช่วยอะไรวะ
ไม่รู้ ภาวนาให้ผมหน่อยว่าผมจงรอด
มึงจงตาย
ผมก็ต้องฆ่าผมอะแต่ไม่ครับแล้ว โอ้ยเฮียใจเต้นแล้วเนี่ย
ตุบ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 
โอ้ไม่ได้ครับกระดาษแผ่นที่แปดอยู่ไหน เอาเล่นสดนะครับเนี่ยโอ้โห คือพี่ตานี่ก็ไม่ได้ดูพี่เอกมาก่อนเลยใช่ปะ
ดู
ดูเหมือนกันใช่ไหม โอ้ พักก่อนพักก่อน วิ่งต่อเลย เฮ้ยผมว่าเราเก็บ โอ้ยเราไม่ต้องเก็บวิ่งแล้วไม่อยู่ข้างหลัง แผ่นที่แปด เออเฮ้ยแสดงว่าแผ่นที่แปดต้องอยู่ตรงรถแน่นอนเลย
ไม่
ต้องอยู่ดิพี่มันไม่ผมเข้าไปอ่ะ
ไม่
ต้องอยู่
ไม่
ต้องอยู่ ไอ้เหี้ยนะหน้าหลังซ้ายขวาไอ้สัส โอ้โห ไม่ได้ความความฝันที่เราจะไปรถนั้นต้องยังมีอยู่ครับ อ้าวไอ้เหี้ย
อืดอืดอืด
ผิดคัน อีสัตว์ ให้กูมาทำไม
กูว่าไม่มึงช็อตนะ
ฮะ
ไม่ช็อตอะ
ไม่ผมเหรอ
เออ
โอเคผมค่อยไอ้นี่ โอ้ย สัตว์ โอ้ยไอ้เหี้ย พ่อมึงตาย โอ้ยนี่มันสิอีจิกา
หายละ แต่ยังมีอยู่นิดนึง หายละ
โอ้พี่ตา ช่วย โอ้โหเหี้ย โอ้ยมือไม้สั่นเลยเนี่ย อีกแผ่นเดียวให้กูไม่ได้เหรอสลินดี้ เฮ้ยพี่เสียงพี่ป่ะน่ะ แกะอะไรอยู่เปล่าพี่
ไม่รู้ว่ะ พี่ กินน้ำแข็งอยู่
อ๋อ โอ้ยอือหือน้ำแข็งน้ำแข็งข้างซ้าย โอ้ไปข้างขวาขวาลายครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยความหวัง เอากูเก็บไปนี่หว่าสัตว์ เอ้ยเหี้ยกูมาทำไมวะเนี่ย อุ้ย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 
นี่ก็กรีดจะดังเลย เจ้าตายแล้วหรือ
เออเจ็ดแผ่น พี่ตาให้ผมเล่น
มีมันต้องเก็บกี่แผ่นวะ
แปดแผ่นเล่นต่อให้ผมเล่นต่อไหม
เอาก็แล้วแต่ดิ
เฮ้ยผมให้พี่เล่นให้ผมเลือกผมให้พี่เลือกเนี่ย
เฮ้ยพี่ไม่เล่น
มันไม่ใช่ผมให้พี่เลือกเนี่ยให้ผมเล่นอีกครั้งเปล่า
แล้วแต่โยมเลย
โอ้โหคือใจก็ไม่อยากจะเล่นเลยนะมึงแม่ง อ่ะอ่ะเอาให้เคลียร์ด่านนี้อ่ะเอาให้น้องเขาบอกว่าพี่เคลียร์ด่านนี้เลยอ่าโอเคมา
ใครบอก
อ่าน้องใน Facebook ไม่ใช่น้อง
ใช่เหรอ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนใน Facebook ไอ้กันอะ
อ๋อ
ไอ้กันอะ
เออกูรู้แล้วไม่ต้องย้ำ
โอเคครับถ้าผมโดนจับอีกทีนี่เออผมโดนจับแดกทีนี่ผมจะเลิกเล่นเลยนะ แต่ยังไม่เลิก cast เกมนี้นะ แม่งแม่งสนุกดี <laughs> เหมือนคนโรคจิต โอ้มึงขึ้นสตูดิโอ present แล้ว
พี่อยากให้ต่อมาเล่นเคาน์เตอร์วะ
ก็ได้ได้ผมไป cast ด้วยเลยไหม พอพี่
มีโปรแกรมไปดูปะ
ใบดูคือ <laughs> ผมไม่รู้จักจริง
โปรแกรมเร่งความเร็วอ่ะ
ๆไม่รู้จักหรอพี่ <coughs> เฮ้ยพี่ เอเคนี่มันโรงงานอุตสาหกรรม อ๋อ นี่ไง ใบที่แปดอยู่นี่ เฮลมี มึงอะเฮกูต้องเฮลมี ใบที่หนึ่งครับ เฮ้ยพี่บอกว่าคราวนี้ผมผ่านเว้ย ผ่านปะ ไม่เอากูหน้าไม่เอากูเฟลหน้ากล้องอะ พี่ตามช่วยดูโปรดดูนาฬิกาหน่อยครับว่ากี่โมงแล้ว
สองทุ่ม
สองทุ่มโอเคมีเวลาจะได้ไปทำงานต่อ จะไปทำงานต่อนะ
อืม
โอ้โหวันนี้ขอบคุณพี่ตามากที่มาสละเวลามา แหมดูคนปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนเล่นอย่างนี้
อืม อืมเปล่ากูว่าง
อ๋อว่าง ไม่รู้แหละเออขอบคุณแหละ ใบที่สองครับ ผมจำได้มันอยู่ไหนครับผมจำได้หมดแหละ นี่ตรงนู้นอะตรงนู้น
มันสุ่มไม่ใช่เหรอ
ไม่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 มันจะติดอยู่ที่เดิม หรือเปล่าวะ
อืม เยี่ยม
มาแล้วมันมาแล้วท่านผู้ชมครับมันมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ใครชมวะ
ทีนี้อาจจะ อาจจะยาวหน่อยนะครับก็ทนดูไปหน่อยครับทนแหลกกันไว้หน่อยครับโอเค พอดีว่าแตกแตกไฟล์อยู่ พี่ตามไม่ต้องเล่นมุกนะ
แตกฟ้าแล้ว อืมเปล่ากูกินไข่มุกอยู่
แล้วบอกกินน้ำแข็ง
อืมอืมอืม เกือบหก
ผมยังไม่มีเคาน์เตอร์สไตล์ป้าหกเลยว่ะต้องไปซื้อใช่ไหมเนี่ย
ซื้อทำไมกูใช้ของฟรี
อ่ะมีเด้อโหลดเถื่อนใช่ไหมเนี่ย
อืม มันมีปัญญาซื้อ
เออมันก็แพงจริงเนาะ
แต่ถ้ามันเป็นภาครวมอ่ะพี่เห็น Steam มันขายอยู่
สามร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบเองมั้ง
ใช่ใช่สามร้อยห้าสิบโอ้ยสามร้อยห้าสิบเนี่ยเต็มหน้าผมเลยพี่ อันเนี้ยมันสามร้อยเป๊ะมันเลยบอกว่ามันแพงกว่ากูได้ไงมันเลยมาตามหักคอผมเนี่ย เฮ้ย Slender นายเป็นเกมหนึ่งในใจเราเลยนะเว้ย ถ้าโดนคราวนี้กูเลิก cast เลยนะเว้ย
เฮ้ย
โอ้ข้างหลังกูเลย โอ้เมื่อกี้ตั้งเจ็ดแผ่นแล้วอะ แม่พี่ตันจะได้เห็นความอับอายในคลิปนี้
เออ
เจ็ดแผ่นครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับตอนนี้กูติดแล้ว จำได้หมดแล้วไหมตอนนี้แม่งแรมดอมจริงๆว่ะพี่ ผมจะไปตรงรถต่อละ โอ้ยโอ้ยแหลกเอ้ยนี่ตรงเต็นท์เอ้ยมันไม่แรนดอมพี่ ใบที่สี่เอา ไปดิ เอาใบที่หกเอ้ยเย็ดเข้ ได้ไงครับ ฟ้าในเดือนฝนช่ำนะ อะไรวะลองไงต่อ มองเห็นควายควายตัวผู้ตัวเมียเจ็ดเจ็ดแล้วเจ็ดเจ็ด พี่ตาเจ็ดแผ่นแล้วเว้ย
ตาย
ฟินแล้วฟินเว้ย อะไรฟันนารี่ว่า
หึ
อะไรชื่อองชื่องกาลีน่าเราอะอะไรฟันนารี่วะ
ไม่รู้ว่ะ
ไอดีพี่
Finnary ศูนย์สอง F I N N A R Y ศูนย์สอง
โอเคใครว่างก็มาคุยพวกเราได้นะครับ ผมผมใส่ในใต้ล่างอะไรลิงก์คลิปชั่น ทางนี้เราไปแล้วครับคือกระดาษใบแรกเลย อีกใบเดียวอีกใบเดียวเซนเดอร์เอ้ยขอละเซนดี้
อยู่ข้างหลัง
ก็ใช่ไง อยากจะผ่านด่านนี้ยังเลยเนี่ย ใบที่แปด แปดใบคนเว้ย เอาดนตรีหาย วู้เอาเฮ้ย เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนไปไหนไปไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมไม่สามารถขยับเมาส์ได้เลยเฮ้ยโอ้ my god โอ้อะไรเนี่ย โอ้โอ้อะไรวะ what the fuck เฮ้ยขยับได้ขยับได้แล้วเอ้าเฮ้ยเอ้าเชี่ย shit holy shit โอ้ fuck you oh my god oh fucking fuck what the hell what เฮ้ยอย่าบอกกูตายอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยไม่นะเซเลนดี้ พอกูจะเก็บได้แปดแผ่นนี้กูต้องทนมันมึงสามด่านเลยนะเว้ย what พี่ตาช่วยผมได้ปะครับมัน
ไม่
อ้าว เฮ้ย หน้าจอสว่างเย็บ โอเคครับ อุ้ยไฟฉายยังอยู่ พี่ตามผ่านแล้วเว้ย เย
โม้
เอาครับสำหรับคลิปนี้ครับคงขอลาเพียงเท่านี้ครับผมจะแคสต่อให้จบโอเคครับอ่า <laughs> ทำไมตรงข้างซ้ายแบตเตอรี่โอเคเราจะมาเล่นต่อกันใน อี พี ที่สามครับโอเคครับสำหรับ part นี้ขอลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับเฮ้ยอย่าเพิ่งขอ อย่าลืมครับไป กด subscribe ด้วยข้างล่างแล้วก็อย่าลืม ร้านใจดีครับ God Game Store นะครับกับ อะไรขาย key Steam ขาย ดี แอล ซี ขายอะไรต่างๆของ Steam นะครับ โอเควันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ตาด้วยครับขอบคุณครับพี่ตา
หืม
ขอบคุณครับพี่ตาที่มาร่วม
ครับ
กับเราโอเคครับสำหรับยี่สิบสี่นาทีเลยเย็ดเค โอเคครับสำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรมากครับก็ ไปแค่นี้ครับสวัสดีครับเจอกัน อี พี หน้าครับ Bye bye let's go in now.